กระชายนะคะทำความสะอาด นะคะล้างข่าล้างตะไคร้นะคะ ล้างข่าล้างตะ นะคะล้างข่าล้างตะไคร้นะคะ ล้างข่าล้างตะ ต้นตะไคร้ไปทำเครื่องแกงนะคะ นะคะล้างข่าล้างตะไคร้นะคะ ล้างข่าล้างตะ ตรงต้นพอนะคะแกงทีท่อนทีนะคะ ค่ะเป็นเครือก็จะได้กินอีกแล้วนะคะ กระจาย สดๆจากต้นเลยค่ะ ตัดหลังวัวค่า ท่อนตะไคร้ ไปทำเครื่องแกงนะคะ นี่นะคะตะไคร้สวยๆของแม่คุณนุ้ยนะคะ ค่ะเป็นเครือก็จะได้กินอีกแล้วนะคะ ตรงต้นพอนะคะแกงทีท่อนทีนะคะ กระชายนะคะทำความสะอาด ไปทำเครื่องแกงนะคะ มาว่ามาว่าค่ะเอากระชายนะ ทำเครื่องแกงนะคะ สดสดๆจากต้นเลยนะคะ ท่อนตะไคร้ ไปทำเครื่องแกงนะคะ นี่นะคะตะไคร้สวยๆของแม่คุณนุ้ยนะคะ เก็บพริกสดเล็กน้อยนะคะเอาไป ตำปนกับพริกแห้งนะคะ นะคะล้างข่าล้างตะไคร้นะคะ ล้างข่าล้างตะไคร้มีซองเกลือนะคะแก้แล้วนะคะ ท่อนตะไคร้ ไปทำเครื่องแกงนะคะ นี่นะคะตะไคร้สวยๆของแม่คุณนุ้ยนะคะ ไปทำเครื่องแกงนะคะ มาว่ามาว่าค่ะเอากระชายนะ ทำเครื่องแกงนะคะ สดสดๆจากต้นเลยนะคะ มีซองเกลือนะคะแก้แล้วนะคะ กระจาย สดๆจากต้นเลยค่ะ ตัดหลังหัวข้า แป้งหมูแห้งกล้วยและมือนางนะคะ ก้อนตะไคร้ไปทำเครื่องแกงนะคะ นะคะล้างข้าล้างตะไคร้นะคะ ล้างข้าล้างตะ แป้งหมูแห้งกล้วยและมือนางนะคะ กระจาย สดๆจากต้นเลยค่ะ ตัดหลังหัวข้ากระจายนะคะทำความสะอาด ก้อนตะไคร้ไปทำเครื่องแกงนะคะ ต้อนไปเยอะไปไว้บ้านแห้งนะคะไว้ที่ต้นดีกว่านะคะ ต้นตะไคร้แล้วห้าหัวข้านะคะ นี่นะคะห้าหัวข้า ค่ะเป็นเครือก็จะได้กินอีกแล้วนะคะ กระชายนะคะทำความสะอาด ไปทำเครื่องแกงนะคะ ห้าหัวห้าหัวข้าเอากระชายนะ ทำเครื่องแกงนะคะ สดสดสดยัดต้นเลยนะคะ แป้งหมูแห้งกล้วยและมือนางนะคะ เก็บพริกสดเล็กน้อยนะคะเอาไป ตำปนกับพริกแห้งนะคะ กระชายนะคะทำความสะอาด ตรงต้นพอนะคะแกงทีท่อนทีนะคะ ท่อนตะไคร้ ไปทำเครื่องแกงนะคะ นี่นะคะตะไคร้สวยๆของแม่คุณนุ้ยนะคะ ท่อนตะไคร้ ไปทำเครื่องแกงนะคะ นี่นะคะตะไคร้สวยๆของแม่คุณนุ้ยนะคะ ท่อนตะไคร้ไปทำเครื่องแกงนะคะ แป้งหมูแห้งกล้วยและมือนางนะคะ ไปทำเครื่องแกงนะคะ ห้าวัวห้าวัวข้าจะเอากระชายนะ ทำเครื่องแกงนะคะ สดสดสดยัดต้นเลยนะคะใส่รางกระชายเรียบร้อยตัดใบมะกรูดเก็บใบมะกรูดนะคะ แม่คุณหน่อยจะผัดเผ็ดเนื้อหมูนะคะ นี่นะคะใบมะกรูด กระชายนะคะทำความสะอาด ตรงต้นพอนะคะแกงทีท่อนทีนะคะ ท่อนตะไคร้ ไปทำเครื่องแกงนะคะ นี่นะคะตะไคร้สวยๆของแม่คุณหนุ่ยนะคะ เก็บพริกสดสักเล็กน้อยนะคะเอาไป ตำปนกับพริกแห้งนะคะ ตรงต้นพอนะคะแกงทีท่อนทีนะคะ มีซองเกลือนะคะแก้แล้วนะคะ กระชายนะคะทำความสะอาด ต้นไปเยอะไปไว้บ้านแห้งนะคะไว้ที่ต้นดีกว่านะคะ ต้นตะไคร้แล้วห้าหัวค่านะคะ นี่นะคะห้าหัวค่า ต้นไปเยอะไปไว้บ้านแห้งนะคะไว้ที่ต้นดีกว่านะคะ ต้นตะไคร้แล้วห้าหัวค่านะคะ นี่นะคะห้าหัวค่า แป้งหมูแห้งกล้วยและมือนางนะคะ นะคะล้างข้าล้างตะไคร้นะคะ ล้างข้าล้างตะไคร้ ต้นไปเยอะไปไว้บ้านแห้งนะคะไว้ที่ต้นดีกว่านะคะ ต้นตะไคร้แล้วห้าหัวค่านะคะ นี่นะคะห้าหัวค่ากระชายนะคะทำความสะอาด ค่ะเป็นเครือก็จะได้กินอีกแล้วนะคะ ไข่รางกระชายเรียบร้อยตัดใบมะกรูดเก็บใบมะกรูดนะคะ แม่คุณหน่อยจะผัดเผ็ดเนื้อหมูนะคะ นี่นะคะใบมะกรูด ท่อนตะไคร้ ไปทำเครื่องแกงนะคะ นี่นะคะตะไคร้สวยๆของแม่คุณหนุ่ยนะคะ ท่อนตะไคร้ ไปทำเครื่องแกงนะคะ นี่นะคะตะไคร้สวยๆของแม่คุณหนุ่ยนะคะ แป้งหมูแห้งกล้วยและมือนางนะคะ ไข่ล้างกระชายเรียบร้อยตัดใบมะกรูดเก็บใบมะกรูดนะคะ แม่คุณหน่อยจะผัดเผ็ดเนื้อหมูนะคะ นี่นะคะใบมะกรูด ไปทำเครื่องแกงนะคะ มาว่ามาว่าค่ะเอากระชายนะ ทำเครื่องแกงนะคะ สดสดสดยัดต้นเลยนะคะ ต้นตะไคร้ไปทำเครื่องแกงนะคะ ค่ะเป็นเครือก็จะได้กินนี่เลยนะคะ ต้นตะไคร้ไปทำเครื่องแกงนะคะ ต้นตะไคร้ไปทำเครื่องแกงนะคะ ต้นตะไคร้ ไปทำเครื่องแกงนะคะ นี่นะคะตะไคร้สวยๆของแม่คุณนุ้ยนะคะ ต้นตะไคร้ ไปทำเครื่องแกงนะคะ นี่นะคะตะไคร้สวยๆของแม่คุณนุ้ยนะคะ ค่ะเป็นเครือก็จะได้กินนี่เลยนะคะ